พบกันอีกเช่นเคย ของเดิมเป็นขอบเงามา ก้านก็เงาอะไรแบบนี้ ลูกค้าเปลี่ยนใจอยากได้สีดำด้านมา เนี่ย เสร็จแล้ว ไวมาก ขอใส่ยางเติมลมก่อนแล้วกัน ปุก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  ถ่วงล้อเลย หมุนติ้วติ้วติ้ว ปะ ขนไปลานจอดรถกัน ตามไปดูกันได้เลย แหมแป๊บเดียวเองมาถึงแล้ว ช่างก็จะจัดเรียงตามตำแหน่งที่มาร์กไว้มา เริ่มใส่เลยสำหรับชุดนี้นะ ลูกค้าเลือกทำสีดำด้าน แต่ที่ร้านไม่ได้มีแต่สีดำด้านนะ ดำเงาก็มี หรือถ้าชอบสีน้ำตาล สีขาว สีทอง ก็จัดมาได้เลย ราคาคิดตามขนาดขอบนะ ในราคาทำสี แถมดัดคดให้ด้วย ไม่ต้องกลัว ใส่ยางถ่วงล้อให้จบ แต่ลูกค้าที่รับรถไป อย่าเพิ่งไปล้างอัดฉีดนะ ให้เวลาสีน้องและแลกเกอร์ได้เซ็ตตัวสัก 1-2 วัน หรือถ้าต้องการเปลี่ยนยางใหม่ ก็ทิ้งไว้สัก1 อาทิตย์ละกันนะ อย่าเพิ่งใจร้อนไปงัดน้องล่ะ น้องจะเป็นรอย สีที่ร้านเราทำจะเป็นระบบ 2K สีที่ออกมาจะได้ในระดับของงานซ่อม แต่ออกมาแล้วก็สวยถูกใจ ถ้าใครกำลังมองหาร้านซ่อมแม็ก ไม่ว่าจะเป็นการดัดคด เชื่อมแตก หรือการตัดต่อผ่าขยาย ที่ร้านเรารับทำอยู่นะ ราคาคิดตามขนาดขอบเลย ลุงเขาจะย้ำล้ออีกทีนะ เพื่อความปลอดภัย เป็นไง เสร็จแล้วสีดำด้าน สวยถูกใจจริงๆ ถ้าต้องการซ่อมแม็ก อย่าลืมนึกถึงเรานะ Max Express Service ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย